สั่งอัน
สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุวง
แล้วต้นแพงกับบ่ได้มาใหาย ลืมว่าแต่ซื้อเครื่องร้ายแล้วลืมว่าแต่
พบปะกับส่องบ่าวขวัญอีกแล้ว มื้อนี้มาอัปเดตสวนอันหญ้าทองรวบปลาทองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
กำลังโหดหนาว
มัน มื้อมื้อวานนี่มื้อวานนี่เนาะหญ้า
เออ
มื้อวานนี่ก็ หญ้าทอนเพิ่นก็ได้มาซอยแล้วทุกคนหรือว่าเจ้สายแดกนั่นเองเนาะ
เจ๊สายแดกเออเอาสบายดีพี่น้อง
เพิ่นว่าเห็นมาจากคลิปน้องมวย ขอบคุณหลายๆเนาะทุกคน ถึงสิบ่ซอยผ่านน้องมวยซอยผ่านช่องอื่นก็ขอบคุณคือกันเนาะเพราะว่า ได้ซอยเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
<laughs> ถ้า ซื้อน้ำบ่ทันนี่แก่ถิ่มซื้อได้ทุกคนนี่
เออกาดซ่อมกำลังออกดอก
อืมประกาศซ่อมเฮายังว่าเฮาซ่อมกินตลอดได้หยัง
ซ่อมกินดอกตลอด
เออแต่พวกนี้เนี่ยนี่ อย่ามันแก่ปะอันนี้ ป้ามาบัดนี้ตื่นตาทุกคนนานสองนานทั้งผู้ประกาศซ่อมมันสมาใหญ่ไว้แท้
กะใหญ่ไว้เนี่ยว่าจุ่มดอกบ่เลยเด้
เอ
ใหญ่อันนี้ได้นานสน
อ
ใหญ่ไว้อันนี้แปลกคือแต่ละมือเนี่ยมือว่านนี่กะนางจ้อยเพิ่นมาซอยสี่สิบพัน
เออ ปะย่างไปทางผู้ย่าง
นั่นนี่ นางจ้อยเพิ่นมาซอยว่านนี่ก็ดิเพิ่นสิเอาไปวัดน้องแตะบ่นั้นน้ำพอืโฮมเสีย
อ ม อืมอืม
เพิ่นสิไปเห็นผ้าขาวผ้าเท่านี่แหละเพิ่นว่า
อืม ผักบัวบ่งามบ่ได้เนาะย่า
ผักบัวบ่อยากขึ้นปีนี้
เออผักบัว
นานน่ะแค่แน่
ผักบัวซองนานทุกคน
บัวสองนานเทียมนานหนึ่ง
ผักเทียมนานหนึ่ง น้องมวยน่ะจอบจอบจากเบิ่งผักผักกาดห่อนี่แหละมันสิออกมาเป็นแนวใดนี่
เดี๋ยวจอบมันแน่เด้ มันบ่อยากขึ้นน่ะแล้วจะเป็นอะไร
เออ
นี่เด้อันนี้แล้วมันเกินพูดอันนี้นะ
<laughs> เกินหมู่ทุกคนตัวนี้นะ
เกินหมู่อันนี้นะ
มึงดูความงาม
ป้าแบะไม่เห็นว่าหญ้าเอาหยังใส่ว่าสันบ่ใส่หยังแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่แล้ว
สูตรไปสูตรมัน
บ่ จนบ่เป็นตาอยากว่าสันใหญ่หลายว่าสัน
เออ
มันโพดใบกระดอกกระเดี่ยก็ซ่อมมันบ่ให้หยังก็ซ่อมก็ใหญ่แล้ว
ถ้าใบใหญ่นี่ซ่อมนี่สิใหญ่ทุกคนไปลวกกินนี่ก็หวานมึงดูนี่ฮะกำลังจ่อดอกนี่
มันกำลังจ่อดอก
อ้าโทษเป็นลายอีหลี
นี่นะนี่จ่อดอกลูกลูอยู่นี่
ป้าทุกคน สังเกตการเด้อทุกคนแซ่บบ่แซ่บไปลวกนี่คือสิหวานจ่วยๆป้าโธ่
หวานเพิ่นว่าน้องจ้อยนะหวานหวานเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเนื้อตลาดแล้วว่ามันคมว่าซั่นโลดมาเมาเอาเมื่อวานนี่มันก็มาเอาสี่สิบพันเมื่อก่อนเพิ่นเอาสามสิบพัน
อืม ผู้ จ่อดอกลายอีหลี
จ่อดอกไปแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันมันบ่ได้แก่ทุกคน
บ่ได้แก่อันนี้นะออกดอกก็ได้แห้งอันงาม
เออ เพราะว่าน้องมวยเห็นกับตาเพราะว่าเมื่อตอนน้องมวยมายังน้อยๆ
มึงลูกคนนะ นี่มึงรู้นี่
บัดนี้พัดใหญ่เลย
นี่
แบบว่ามันอ้วพุยมันมันมันอ้วผุ่นอ้วน้ำ
มันอ้ว พุ่น อ้วพุ่นอ้วน้ำได้เฮาหดน้ำได้เด้เฮาหดเสาหดแรง
อืม ผักปลอดสารพิษทุกคน
อัน
บ่ได้สีดแต่ว่าเนี่ย
บ่บ่เคยได้ใส่ยาสีดจักเถื่อบ่ได้สีดยมสีดยาบ่ได้ซื้อใส่จักเถื่อเลย
นะ
เพราะว่ามันบ่มีบ่ได้มีแมงไหม้มาตอมเด้
อ่ะก็ก็ลูกหละอีแม่ <laughs> เออ
ถ้ามีแมงไหม้มาลงอ่ะสบายดีบอก
มาดูทุกคน ผักหอมป้อม
สบายดี หลานน้อยอันนี้
นี่แหละทุกคนขายสื่อขนมให้ผู้นี้แหละ
เออสองสามผุด
เออสามคน
ไปโรงเรียนสองยังบ่ได้เรียนผู้หนึง
ผู้ชายเมิด หลาน
ลูกนางลำยอง
ลูกลำยองว่าซั่น
ลังคนแล้วว่าแล้วว่าโอ้ยถ่ายเอาลูกนางลำยองก่อนว่าสันมาสวยลูกนางลำยองเลยเด้อว่าสันโดยโดยโดย โดย อย่าถึงพอพอพอสิหาลูก
น้องมวยก็มาถ่ายมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ เห็นแล้วก็ผู้ใดอยากอุดหนุนก็อุดหนุนเข้ามาได้บ่ว่าสิอุดหนุนทางน้องมวยหรือทางไผก็แล้วแต่เนาะ
โอ้ย
ก็ยินดีเสมอทุกคนเลย
เออโดย
ทางได้ซอยก็ได้ซอยคือกันนั่นแหละเนาะ
ขอขอบมกขอบใจหลาย
เฮาก็ดีใจนำป้าทองเพิ่นบ่ว่าคนในบ้านเฮาซื้อก็เขาเจ้าก็ซื้อแต่พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละทุกคน
ซื้อพอได้ซื้อได้กินใส่แรงใส่ง่ายละหาละสิบนี่แล้ว
แม่น ก็บ่ถือว่าสิซื้อแบบหลายนั่นแหละทุกคน
เพิ่นก็ซื้ออยู่ในบ้านก็ได้มื้อละหาละสิบ
น้องมวยก็ผู้ใดสิทาให้ดอกมันเกิดผู้ใดทุกคนจังสิมาซื้อดอกมันหนึ่งเมื่อนั้นลวกกิน บัดต้นนี้คือเป็นแนวนี้สาหญ้านี่
อันเบี้ยมันได้อะนะ
เออต้นนี้นะต้นเบี้ยต้นนี้นะเอาออกมาแล้ว
อันนี้ อันอันต้นนี้นั่นเอาจากหันมาบง
เออเป็นคือต้นนั้นตัวน่ะเด่นน่ะต้นนั้นก็ใหญ่เลย
คือต้นนั้นนะเอาจากหันมาบงตัวน่ะ
ต้นนั้นก็ใหญ่เด้ทุกคนเด้นานน่ะ
ตัวใหญ่ฮักกระบงตัวนั้น
มือนั้นมานะยังติดดินอยู่
ขายเบี้ยมันเลยแล้วให้ซุมเพิ่นนั่นซุมนี่พ่นได้ตัดให้มันซ่อมดอกก่อนไม่แต่ฮักเบี้ยมันนี่
เออ
เพราะว่า
เอออันเบี้ยมันนี่เฮาหักเฮางักอิหยังก็
ฮักขายเลย
หักยอดมันก็ได้ว่าซั่นซะ
หักกินยอดมันก็ได้
บัดแล้วก็ทาซ่อมมันต้องมันเกิดแหนงใหม่ทุกคน
อืม มาเกิดแมงใหม่ซ่อมใหม่
ผักอันนี้นะได้กินตลอด แบบว่าเฮาหักหักยอดมันก็ได้กิน
ฮัก ฮักออกแล้วแล้วก็แตกขึ้นมาอีกได้แหนงนะ
แตกไปให้งามได้บัดนี้
แตกแหนงงามได้ซุมบงนี่ อันเพราะว่าแตกออกมาแล้วมันสิมีซ่อมโลดเด้
เออ
พอมันเป็นต้นแก่
ผักกาดต้นนี้ก็สิอีกแบบนึงทุกคนนี่
อากาศขั้นสมอะนะ
เออ อันนี้ผักกาดจักสัญญานี่เป็นใบอันเฉยๆ
ผักกาดแกกกันแหละผักกาดขั้นสมผักกาดแกก
เออหาคนละแบบคนตัวนี้
คนละแบบ
นะทุกคน
มันปนมาในในไอ้ทุนั่นแหละ
มีหลายแบบเลยเนาะ
อ่าก็เลยเอามาบงล่องเบิ่งว่าจะมันต้นใหญ่
มักถั่วเพิ่นนี่ก็เริ่มแล้ว
เริ่มฮะกะสวัสดีใส่ปุ๋ยมือนี่
ทิมเครือนี่ก็ได้กินเลยแล้วทุกคน เพราะว่ายังมักถั่วนี่มันไวมันทิมเครือแล้วมันก็เริ่มดอกเริ่มหยังแล้วแหละ
เริ่มดอก ขึ้นได้ครึ่งข้างแล้วก็เริ่มดอกแล้ว
เออ
ผู้ได้มาก็ห้องใส่พักนะ ผู้ได้มาก็โอ้
<laughs> สะออน
ยพักว่าสั่นผู้ได้ขี่รถกลับมาโอ้ยพัก
บ่ได้ซื้อแต่ก็สะออนทุกคน <laughs> เพราะว่า
สะออนมันงามว่ะ
คันคันแม่นอยู่ไกลหนทางใหญ่นี่เห็นกันอันนั้นแน่นี่
อ่า แม่น อันนี้เฮามันอยู่ใน
อืม หรือว่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวอยู่ใกล้ทุกคนเลยอยากเข้ามาส้มมาซื้อ ในห้านยาทองนี่บ่แม่นในในสวนว่าซั่นนะ ก็เข้ามาได้ทุกคนเลย
วาย
มาตอนใดก็ได้เพิ่นว่าตอนค่ำก็ได้
บ่ได้ไปไส
ผักบัวอีหยังซะใหญ่ๆอันนี้นะ ผักบัวใหญ่ๆผักบัวหยังนะ
ผักบัวเลย
ผักบัวเลยเนี่ยเหรอ
ผักบัวเลยแล้วผักบัวบ่มีหัวนะ
เออผัก
เพิ่นเอิ้นผักบัวเลยผักบัวแบบบ่มีหัวแบบบ่
ผักบัวแบ่งนะบ่
ผักบัวแบ่งนะแบบเฮาบ่ได้ปลูกจักเทื่อนะ
เออ
ปลูกแบ่งออกไปใหญ่ใหญ่เรื่อยๆแบ่งออกไปเรื่อยๆผักบัวบ่มีหัวเพิ่นเอิ้นผักบัวเลยมันเลยเด้มันบ่มีหัว
เออ อืมผักบัวกินใบมันว่าซั่นซะ
เออเพิ่นปลูกกินใบ
กินกินได้แต่ใบ
ยามพ้นก็เรียกอันปลูกได้อันนี้แต่
อืม
นางกิน
ได้ตลอด
ได้ตลอดบ่เปื่อยบ่อันนั้นเฮาใส่ขู่ใส่อ่างใส่หยังก็ได้
อืม อืม
บัดนี้ยามพ้นอันนั้นเฮาปลูกบ่ได้มันเปื่อย
นี่ทุกคนผักสลัดพันข้าวปุ้นไผต้องการ
มึงดูพัก พักหอมป่อนะโคตร
นี่ หรือว่าสิเป็นนั่น
บ่มีหอแนวใส่
เมียงเมียงปลาทูเมียงอันนะทุกคน เมียงปลานิลเมียงปลาทู
อ้าวอยากมึง
อีหยังเป็นหยังอันนี้ ฮะ
อันนี้พอใหญ่หดแล้ว
นี่แหละทุกคน น้ำที่เพิ่นใส่โฮด
เปิดได้มาหด
อืม
ขาน้ำขาไพ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ได้ค่าน้ำเพราะว่ามันบ่มีอันสระเด้อทุกคนบ่ได้จกสระ
พอได้ขาน้ำขาไพ่ โอ้
สระอันเขาสิจกก็มันอยู่ใกล้บ้านเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นดินของเพิ่นเนาะ แม่นบ่หยะ
ดินของบ่าวกองแพงแม่นโหลดนะ
ดินก็บ่แม่นดินเพิ่นเองเด้อทุกคนอันนี้เสาดินเขาเจ้าโบก
เอาไปเบิ่ง ไปได้นะอุ้มอุ้ม
มาเบิ่ง
อย่าไปเบิ่ง
พาพี่น้องมาเบิ่งเป็นเถื่อที่สองแล้วเนาะทุกคน <coughs> พอพี่น้องหลายๆคนได้เห็น พอได้อุดหนุนซอยเพิ่นเถื่อหาเถื่อสิบพันกับได้ทุกคนเอ้ยพอได้กิน ในครัวเฮือนเนาะ ส่วนต้นนี้นี่หน้าแห้งทุกคนเอ้ยผักอันนี้นะป๊าด แต่ว่ามันถ้าว่ามันแก่แล้วมันก็สิคมด้วยทุกคนผักอันนี้มันบ่คือผักกาดซ้อมนี่เด้นี่ก็สิเป็นเขตอยู่เขตเขตผักตัวนี้นี่ถ้าแก่แล้วสิคมปะเลยกินบ่ได้เขตผักตัวสูงๆนี่สิเป็นผักกาดซ้อมทุกคน แต่พอมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเฮาก็สิซ้อมกินดอกมันเด้ทุกคนแบบว่าเฮาเด็ดดอกมันแล้วก็ มันก็ป่งขึ้นมาอีกเรื่อยๆหั่นแหละทุกคนสมชื่อผักกาดซ้อมหั่นแหละเนาะ ซ้อมกิน <laughs> ทุกคนโอ้ยความหนา เลี้ยวหาดินบ่สอดเลยโอ้ โห อันนี้ก็กินกับพันข้าวปุ้นก็ได้ทุกคนหรือว่าลาบซีนลาบเนื้ออะไรเนาะ ผักบัวเพิ่นก็พร้อมเตาะตีนเรียบร้อยทุกคนเลยมีแต่รอว่าสั่งมาแล้วก็เพิ่นก็เตาะตีนให้เลยเนาะ ใครต้องการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสั่งมาได้เด้อทุกคนเลย <coughs> ทางนั้นก็สิเป็นผักขะแยะ น้องมวยก็เคยรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะทุกคนสวนสวนนะ สวนตัวนะเป็นผักขะแยะแล้วก็อันนั้นก็สิเป็นหมักถั่วพุ่มทุกคน กำลังไก่สีดอกเลยนะทุกคนหมักถั่วพุ่มนะ แปลงตัวนี้เพิ่นก็บ่ทันได้อัน ปลูกหยังใส่ทุกคน <coughs> หมักหุงหมักเฮือเพิ่นก็มี หมากเขือ ใครอยากได้ไปเนียนไปหยังทุกคนกินกับส้มตำเนาะ เลี้ยวเบิ่งแนวนี้นะคือสิ คือสิน้อยทุกคนมาเข้าไปแล้วปุ้ย เครื่องครัวเครื่องกินจบครบทีเดียวทุกคนในสวนปลาทอง <laughs> ทั่วสวน ยายทองอะไรเนาะ แม่ใหญ่เลี้ยงหลานสามคนทุกคน เด็ก <laughs> ผู้ชายมื้อนี้บ่ได้ไปเข้าโรงเรียนบ่
ไปสวยจักหน่อยยังหนาวสวย
เออ มื้อนี้วันค้านเลยเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ไป
แม่นบ่มันวันค้านหรือวันพุธมัน
มันวันพุธบ่
เออลืมมาเลย
เออ ไป
อะไรทุกคนน้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได้กับพากอุดหนุนยาทองอะไรเนาะทุกคน
เออเอาสบายดี